และที่เห็นนี้ก็คือบรรยากาศทั่วไปนะครับที่บริเวณถนนกสิกรทุ่งสร้าง อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในช่วงเวลา ใกล้จะบ่ายสามโมงครับ เป็นเส้นทางถนนกสิกรทุ่งสร้างนะครับ รถก็ยังวิ่ง ปกติครับแต่วันนี้สภาพอากาศ ดูมีแดดจัดตั้งแต่ช่วงเช้ามาแล้วครับ หลังจากที่เมื่อคืนนี้มีฝนตกในพื้นที่ อำเภอเมืองขอนแก่น ถนนกสิกรทุ่งสร้างนะครับมีการพัฒนาปรับปรุง เพราะว่า เส้นทางสายนี้ก็สามารถ เข้าสู่พื้นที่ถนนมิตรภาพได้ด้วยนะครับ บริเวณตรงข้ามกับโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์ ไปมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับมีบุคลากรมีผู้ที่ใช้เส้นทางจำนวนมากทีเดียวครับ ถือว่าเป็นถนนสายหลักสายสำคัญเช่นเดียวกันครับสำหรับกสิกรทุ่งสร้าง ที่เห็นก็เป็นรถยนต์นะครับที่เดินทางออกมาจากตัวเมืองขอนแก่น และเข้าสู่ถนนกสิกรทุ่งสร้าง ก็ไปได้หลายที่ครับ ผ่านบ้านดอนยะนาง หมู่ที่สิบสาม ในเขตตำบลในเมืองซึ่งเป็นพื้นที่รอยต่อนะครับระหว่างตำบลในเมืองเทศบาลนครขอนแก่น กับ เทศบาลเมืองศิลา อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ ท้องฟ้าแจ่มใสครับ และพยากรณ์จะบอกว่าจังหวัดขอนแก่นก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่จะมีฝนตกครอบคลุม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับ รวมทั้งอีกหลายๆจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนครับ วันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ